เคครับเดี๋ยวต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะถอดนะครับ ผมจะถอดให้ดูครับ พอดีเพิ่งเพิ่งจะมีเวลาครับพอดีไปทำธุระมาครับผมวันนี้เนาะ ก็ <laughs> อาจจะช้าหน่อยนะครับ คุณมูฮัมหมัด จะรีบใช้เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งเร่งให้นะครับเนาะผมถอดเสร็จแล้วผมก็จะ เอาใส่ชุดเสื้อสูบตัวใหม่ให้เนาะ ผมจะไม่ใส่เป็นของ Patelo นะผมจะใส่เป็น ผมจะเปลี่ยนเป็นสอง pot ให้เนาะเพราะว่าเดิมทีไอ้ Patelo ห้าสี่ศูนย์นี่มันจะใช้เป็นเสื้อสูบ pot เดียว ผมจะเปลี่ยนเป็นสอง pot ให้นะครับเนาะ แล้วก็อาศัยว่าราคามันจะถูกลงมาหน่อยนะครับถ้าเป็นของ Patelo โดยตรงนี่ ชุดเสื้อสูบก็จะแพงอยู่พอสมควรนะครับอ่ะโอเค มา เดี๋ยวเรามาทำการ ถอดกันครับผม อ่าเดี๋ยวผมขยับกล้องมาด้านข้างดีกว่าเนาะ มันเกะกะไหมพี่น้อง รู้สึกว่ามันเกะกะซะเหลือเกินประมาณนี้ดีกว่า อ่าดูดูภาพมุมไกลเอาเนาะโอเค ครับ ถอดเลยครับผม อืม มาครับ ผมจะทำแบบรวดเร็วนะครับ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดให้ดูความเสียหายของลูกสูบ เนาะ นะครับ นี่จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เนาะ ครับ คลิปก่อนหน้านั้นผมลงคลิปเกี่ยวกับการผสมน้ำมัน เบนซินกับสองทีครับ อ่าลองไปดูเนาะครับมือใหม่ครับลองไปดูครับ ผมก็จะแนะนำให้ผสมตามนั้นเลยครับ ตามคลิปที่ผมแนะนำนะครับ แต่ก่อนผมจะไลฟ์สดซ่อมเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ เพราะว่า และอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อเสียของการไลฟ์สดก็คือว่า อืม เวลาลูกค้ามาซื้อของนะครับมันจะเป็นมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับเนาะ ก็เลยหยุดไลฟ์สดเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าลูกค้าจะเข้าร้านบ่อยครับ เพราะว่ามัน มันเริ่มจะหมดหน้าฝนครับเนาะ เป็นเทศกาล ของคนตัดไม้ <laughs> โอเคครับถอดออกมาครับ อืมครับถอดเลย อันนี้เป็นเสื้อสูบของ Patelo โดยตรงนะครับผมไม่ดูครับผมเดี๋ยวก่อน นี่ครับผมเห็นเห็นไหมครับเดี๋ยวรอกล้องโฟกัสก่อน นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม Patelo นี่ครับเป็นของมันโดยตรงนะครับนะ โอเคเออ เป็นของมันแท้ๆนะครับนะเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ไม่คือว่าไม่ได้ผสมอะไรครับเป็นของ Patelo โดยตรงเลยเนาะ โอเค มา อืมสไตล์ผมก็คือผมจะถอด จะถอดตัวนี้ด้วยเนาะถอดแฮนด์ด้วย เศษไม้เดี๋ยวถอดคาบูก่อน ขบูก่อนครับ ลูกยางเนี่ยออกก่อนเนาะเดี๋ยวมันหายเนาะ นี่ครับลูกยางตัวหนึ่ง ตัวนี้แน่นไหมถ้าแน่นก็ไม่ต้องออกโอ้แน่นดีอยู่โอเค ถอดลูกอ่าถอดลูกสูบออกก่อนเนาะ โอ้ยพูดผิดถอดคาบูก่อน <laughs> นี่คาบูครับคาบู พูดผิดครับพูดผิด ชุดนี้ก็ ไม่ต้องล้างเนาะเพราะว่าเครื่องมันยังใหม่อยู่ อืมล้างสักหน่อยก็ดีครับมีคราบสกปรกอยู่โอเค คือลายใจเดี๋ยวคอยนี่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ล้างเดี๋ยวก็บ่ล้าง อืมครับน้ำมัน ลืมเทน้ำมันออกเนาะ หาน็อตมาหาน็อตมาใส่สายตัวนี้ก่อนครับ เพราะว่ามันมีแรงดันจากถังนะครับ อืมไว้ก่อน โอเคครับแบบนี้ ต่อไปก็เอา เอาขาคันเร่งออกจากคาบูก่อนนะครับ นี่ครับผม คาบูก็เป็นของ Patelo นะครับนี่ครับผมไปดูครับนี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราให้กล้องโฟกัสก่อน นี่ครับผมเนี่ย Patelo ครับผมนะ โอเค เป็นเครื่อง Patelo แท้ๆเลยครับ เครื่องนี้อะไรนะครับอะไรที่ใส่มาก็ Patelo นะครับเนาะ อืมก็มีลูกค้าบางท่านเหมือนกันครับถามยับอยู่นั่นแหละ ของแท้หรือเปล่าพี่เออถามนั่นแหละ ผมก็บอกว่าของแท้ครับของแท้นะ เป็น Patelo แท้ๆนะครับที่ผมขายอยู่ครับไม่ต้องห่วง หอยบตุตัวจะหรอนะ ญาติญาติหอยตัวเท่าไหร่ <laughs> นะครับ การของปลอมผมจะบอกดอก ถ้าในของปลอมผมจะบอกว่าของปลอมนะครับผมคนตรงๆครับ ผมไม่ใช่ตรงธรรมดาครับตรงแบบขวานผ่าซากนะผมนะครับตรงๆเลยครับ อืมแต่บางครั้งการพูดตรงมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ เอาละต่อไปก็ตัวนี้ออก ที่จริงตัวนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะตามหลักก็ถอดมาพร้อมกับคาบูให้ถอดมาพร้อมกับเสื้อสูบอะไรก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับ อืมถอดแฮนด์ก่อน ช่างบางคนเขาก็ไม่ถอดแฮนด์นะครับแต่ว่าผมมันผมเคียงครับ <laughs> เคียงเป็นภาษาอีสานภาษากลางก็ประมาณว่าเกะกะครับ เคียงมือนะพี่น้องเกะกะมือครับ เพราะว่ามันใส่ไม่ยากครับมันน็อตไม่กี่ตัวเอง เนาะ ถอดเลยครับในมันเกะกะมือเราถอดเลยครับเนาะ มันเคียงครับมันเคียง อืม อ่า เอ่อท่านไหนนะครับที่ชอบดู TikTok แพลตฟอร์ม TikTok ผมก็มีช่อง TikTok เปิดใหม่ครับเปิดได้ประมาณสิบ สิบกว่าวันยังไม่ถึงครึ่งเดือน นะครับสิบกว่าวันเอง ผู้ติดตามไม่เยอะครับผู้ติดตามพันพันกว่าครับก็เข้าไปติดตามหน่อยด้วยครับเด้อ นะ ชื่อก็ใช้ชื่อแบบเอ่อใช้ชื่อเดียวกันกับ YouTube ครับก็คือปรีชาร็อคแอนด์ลาวเลื่อยยนต์ครับชื่อบน TikTok อืม ทีนี้เราก็มาถอด ชุดเสื้อสูบกันครับทีนี้มา ลุยกันเลย เขาจะใช้เป็นน็อตหัวท็อก เอ่อทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดนะครับ น็อตหัวท็อกเนาะ ผมจะคลายให้มันนุ่มรวมหน่อยนึงนะผมก็ใช้สว่านตามเพียงครับ ถ้าจะเอาสว่าน ถอดเลยมันไม่ไหวครับสว่านผมมันไม่ค่อยแรงเนาะ เป็นสว่านแบตเตอรี่นะครับถูก นะครับมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ผมไม่ค่อยชอบของแพงนะครับ <laughs> มาของถูกหมายถึงเครื่องมือนะ <laughs> แต่แต่ว่ามันพังบ่อยๆจะได้ซื้อใหม่เรื่อยๆครับเนาะ บู ว่าไปครับว่าไป อืมถ้าซื้อมาดีมากมันนานพังนะครับ เครื่องมือเนาะเครื่องมือ แต่มันทนนะครับเนี่ยผมใช้มาตัวนี้ เอ่อตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อตาครับเนี่ยเครื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเนี่ย ก็สี่ปีแล้วมั้งครับเนี่ยยังไม่พังนะครับเนี่ยซื้อมาสี่ร้อยบาทเอง อืม เนี่ยซื้อมาสี่ร้อยครับเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ตั้งสี่ปีแล้วเออ เสียบอจะว่า ข้อครับ เสียดายเสียสูบเนาะ เสียดายได้ว่าเสียสูบ Patelo อย่างดีเลยครับนี่ไม่น่าพังเลย เสียดายจังเลย เสียดายอย่างแรงนะครับเนี่ยปันพรื้นี่ นี่ครับผมเรียบร้อยไปหมดเลยครับด้านใน เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมกล้องให้ดูครับจึ๊บนั่นครับผม ครับด้านในครับเรียบร้อยครับไปหมด อันนี้เป็นเสื้อสูบ port เดียวนะครับของ Patelo เนาะเป็น port เดียวครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสอง port ให้นะ อืม อ่า ตัวนี้เดี๋ยวค่อยถอดทีหลังนะครับมา เดี๋ยวเรามาดู ผมถอดลูกสูบก่อนดีกว่ามา ลูกสูบดีกว่าดีกว่านะครับ นี่ครับไปหมดเลย เห็นปะ เดี๋ยวผมถอดออกมาแล้วค่อยดูก็ได้เนาะครับมา ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ถอด สลักตัวนี้ก่อน อืม สลักกิบล็อก อืมนี่ครับ สลักกิบล็อกครับ นี่นี่ครับ เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้นะจ๊ะมาถอดฝั่งนี้ครับถอดฝั่งนี้ เดี๋ยวถอดให้ดูครับเดี๋ยวถอดให้ดู อืม ที่จริงไอ้ชุดเสื้อสูทของ Patelo เนี่ย มันมันเหนียวมากนะครับ มันทนมากนะตามหลัก ถ้าใส่สองทีอัตราส่วนที่ลงตัวเนี่ยมันใช้กันยาวๆครับ บางท่านซื้อจากผมไป ใช้เป็น สองปีกว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับทำงาน รับจ้างตัดไม้ทุกวันครับ เมาเมาตัดไม้นะพี่น้อง เขาเขาไอเขาพูดให้ฟังครับเขาโทรมาพูดให้ฟัง เขาว่าซื้อไปจากอาจารย์อาจารย์ปรีชาเนี่ย เป็นสองปีกว่าแล้วบางคนเข้าสามปีนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ มันทนมากเลยครับนะ ทนเหนียวค่อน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 ข้างเหนียวครับชุดสูบพวกเนี้ย Patelo นะครับห้าแปด ห้าแปด โครงสร้างห้าแปดศูนย์อ่ะโอเค พอแล้วถอดมาสี่คลิปเงา <laughs> ดีล่าหลายนะไฟเนาะ <laughs> ดีล่าเยอะเกินนะกัน อันนี้เครื่องของคุณมูฮัมหมัดนะครับอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ที่ส่งมาให้ผมเช็คดูให้นะ เครื่องส่งมาก็คืออาการสตาร์ทติดยากพอติดแล้วชอบเร่งเร่งแล้ววูบดับดับแล้ว ได้เป็นวูบวาบวาบปุ้งปุ้งปังปังนะครับก็คืออาการ ชุดภายในเสียหายนี่เอง ครับอาการ ลูกสูบก็ยัง ก็ยังตีแบนตีแบน Patelo นะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาสลากนี้ออกก่อน เอาลูกปืนออกก่อนครับนี่ลูกปืนลูกปืนก้านเขาเบี่ยง เดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวจะให้ดูครับ แต่ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าดูเนาะ จะพยายามให้ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับเห็นพ่อล่างๆมั้ยเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน นี่ครับนี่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 ครับตัว P ตัว A เนี่ย Patelo นะครับเห็นบ่ ครับนะนี่ครับ โอเคเนาะ ครับ มั่นใจนะครับของแท้ทั้งนั้นเลยครับผม แม้กระทั่งแผ่นคาร์ดก็ยังทับตาว่า Patelo นะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสก่อนตึ๊บนี่ครับนี่นี่ Patelo นี่เห็นบ่ อ่า <laughs> ครับผม แล้วก็ตัวเครื่องครับก็มี serial number นะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่เครื่อง no name นะครับผมนะเครื่องตัวนี้ ครับนี่เห็นไหมครับนี่หมายเลขเครื่องครับนะ ประทับตาอย่างดีครับอืม ครับผม มาต่อไปก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคงจะต้องเป็นพรุ่งนี้ครับเพราะวันนี้มันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาชุดสูบตัวใหม่มาประกอบให้เนาะอ่ะลืมไม่ดูครับลืมไม่ดูลูกสูบ ลูกสูบนะครับความเสียหายของลูกสูบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับไปใกล้ๆกล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวก่อนรอยกล้องโฟกัสก่อนครับ ตึ๊บนี่ครับผม ความเสียหายของลูกสูบครับครับ ไปหมดเลยครับ ครับ ครับนี่ครับไปหมดเลยครับ เป็นเส้นแนวยาวนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ แหวนขยับได้ไหม แหวนยังขยับได้อยู่นะครับ ก็ยังขยับได้อยู่แต่ถ้าแหวนขยับไม่ได้นี่ก็คือสตาร์ทไม่ติดแล้วนะแต่ตอนนี้ถ้าสตาร์ทก็ยังติดแต่ว่ามันจะปรับไม่ได้แล้วครับแล้วมันก็จะเป็น วูบว่าปุ้งปุ้งปังปังวอดวอดแวดแวดครับนะ แต่ว่าฝั่งฝั่งทางท่อดีนี่จะไม่เป็นไรครับ นี่ครับนี่ฝั่งทางท่อดี อันนี้ฝั่งทางท่อเสียครับจะเสียหาย สรุปก็คือพังนั่นเองครับใช้ไม่ได้เนาะ คือเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหมดเลยครับเพราะตัวนี้ก็เสียด้วยครับ ให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยผนังด้านในครับเนี่ยเสียหมดแล้วครับ อ่าโอเคเนาะ อ่า ก็ ทำคลิปไปดูนะครับเนาะทำให้เจ้าของเครื่องดูด้วยเนาะ เอ่อคุณมูฮัมหมัด ก็ยืนยันมาครับว่าเขาผสมอัตราส่วนตามที่ผมแนะนำอยู่นะครับ แต่ทำไมมันพังได้อันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เดี๋ยวผมให้ดูแกลลอนแป๊บนึงนี่ครับแกลลอน แกลลอนผมก็ mark ไว้ให้ด้วยครับผมจะ mark ไว้ให้แบบนี้ นะครับ อันนี้คือระดับน้ำมันสองทีที่ผมให้ที่ผมไม่เติมครับอันนี้คือแกลลอนของ Patelo นะครับที่ว่าแถมไปกับเครื่องนะครับ ครับที่จริงยี่ถ้ายี่สิบตัวหนึ่งเนี่ยมันมันจะอยู่ประมาณนี้นี่นี่ประมาณนี้ครับนี่นะ อันนี้ อันนี้ผมเผื่อให้ตั้งอุ้ยไฟดับงานเข้าแล้ว ไฟดับไฟดับ โอ้ไฟมาแล้วครับโอเคครับสงสัยต้องต้องรีบจบคลิปแล้วครับเพราะว่าสัญญาณเตือนแล้วครับ ถ้ามันกระพริบแบบนี้ก็แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ดับแล้วนะเดี๋ยวพูดให้จบก่อนเฝ้าเฝ้าเฝ้า นี่ครับอัตราส่วนยี่สิบต่อหนึ่งนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ผมพูดผิดเมื่อกี้ขออภัยครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ครับ เนี่ยขีดอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าอันนี้ผมจะแถมให้เอาประมาณนี้เลยครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ฝา สี่ฝากระน้ำมันเครื่องห้าลิตรเรานะครับอยู่ประมาณนั้น ถ้าเทียบเท่าซีซีก็อยู่ประมาณ เอ่อหนึ่งสามหกเก้าประมาณร้อยยี่สิบซีซีนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับเนาะคร่าวๆอยู่ประมาณร้อยยี่สิบซีซีนะน้ำมันสองทีครับต่อเบนซินหนึ่งลิตรเดี๋ยวผมไปดูฝาที่ผมตวงก่อนนะครับนี่ นะครับอ่าหนึ่งฝาจะอยู่ที่ประมาณสามสิบซีซีโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะ จะอยู่ประมาณนี้ นะครับถ้าใส่ถึงสี่ฝาก็อยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบซีซีเออร้อยยี่สิบซีซีอ่าร้อยยี่สิบซีซีครับ นะครับอยู่มานี้ผมจะให้ใส่เยอะมากพอสมควรครับในการลุยงานหนักครับยิ่งไปใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้วนี่ ใส่หนักๆเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเปลืองครับเนาะน้ำมันสองทีราคาไม่กี่บาทครับผมผมว่า อ่าเหล้ายังแพงกว่าครับตอนเย็นๆนะครับหลังเลิกงานกันอ่ะเพราะว่าแพงกว่าน้ำมันท้องทีขวดหนึ่งอีกเนาะ <laughs> กระบายเนาะข่อยก็ได้โอเคครับก็จบคลิปไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผม วันหลังค่อยมา ทำการ เอ่อทำต่อเนาะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เนาะครับคุณคุณมูฮัมหมัดเนาะอืมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เด้อ เสร็จแล้วก็จะส่งกลับทันทีครับจะได้ จะได้พร้อมใช้งานนะครับเนาะโอ้ซื้อเครื่องคือยังเสียรายบาทซื้อเครื่องคือยังเสียรายเทียอยู่เนาะคุณมูฮัมหมัดคงจะบ่นนะเนาะ ซื้อเครื่องทำไมเสียบ่อยหลายครั้งจังเลยนะครับอันนี้ผมก็ ก็ต้องยอมรับตามสภาพนะครับเนาะอ่าครับครับผม